สวัสดีครับ นี่คือรายการคุยมันพันโหดนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมนาย StardustJust เช่นเคยครับ เราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเธอชื่อว่าอะไรเหมือนกันนะครับ ก็เธอทำงานอยู่กับ Google นะครับ ก็ไปดูกันครับว่าเธอทำหน้าที่อะไร
อ่านคำแปลให้พวกกากที่อ่านไม่ออกฟัง
เอ้าแล้วคุณไปด่าคนอื่นเขาทำไมครับนั่น
กูเงือบ
เงือบอะไรของคุณครับ ก็โอ้ยเข้าสู่คำถามดีกว่า คุณรู้สึกไงครับที่ช่วงนี้ข้าวของมันราคาแพงมาก
ไอ้ควาย นายกยังบอกเลยว่าคุณคิดไปเอง
ๆมึงด่ากูควายเหรอครับ
คิดไปเองเปล่า
คิดไปเองอะไรครับ ผมได้ยินเต็มสองหูเลยเนี่ย คนอื่นก็ได้ยินเนี่ย
คิดไปเองเปล่า
ผมอยากรู้จริงๆเลยเนี่ย ที่คุณด่าผมคุณมีเหตุผลอะไรเนี่ย
กูร็อกคะคกคกคก
คกกกกพอง
คิดไปเองเปล่า
มึงร็อกอย่างนี้มึงฟังวงอะไรครับ
กูฟังสลิปน็อต
เนี่ยยังเท่
คิดไปเองเปล่า
พอๆครับ เข้าเรื่องกันดีกว่าครับ ผมว่าการทำงานคุณเนี่ยมันหนักนะครับ
อคริอคริ
อยากทราบว่าคุณมีคติเตือนใจไหมครับ แบบที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณนะครับ
กำขี้ดีกว่ากำตดแต่ถ้ากำสดสดกำตดดีกว่ากำขี้
แล้วมันสร้างแรงบันดาลใจให้คุณยังไงครับ
เป็ดพะโล้โอฮิปโป เย็ดเคเอกวาดอร์เย็ดครกตกภูเขาเย็ดหมาสลาแมนเดอร์เย็ดเป้สเลอให้เข้าข้างหลัง
ผมว่าคุณเริ่มจะเลอะแล้วเนี่ย เป็นไรปะครับเนี่ย
คิดไปเองเปล่า
โอ้ยพ่อครับ ผมอยากถามจริงว่า คุณพอจะพูดภาษาอังกฤษได้ไหมเนี่ย
บลา บลา บลา
บลาที่แปลว่าชุดชั้นในเหรอครับ เราเล่นครับเราเล่น งั้นลองพูดมาสักคำดีครับ
Fuck kick kick.
Fuck มันแปลว่าอะไรครับ
เวรกรรมยำมาม่า
ฮะ มาม่า โอ้โห คุณเก่งสุดยอดครับ
อคริอคริ
โอ้โห คุณนี่ฉลาดมากครับ ผมอยากรู้จังว่าตอนเรียนคุณได้เกรดเท่าไหร่ครับ
กูได้สี่
โอ้โห แม่งโหดสัส
สี่ลบสามไอควาย
เอ้า มึงด่ากูอีกแล้วเหรอครับ
คิดไปเองเปล่า
โอ้ย ผมเบื่อคุยกับคุณละ วันนี้ลาแค่นี้ดีกว่าครับ
อคริอคริอีอีบายแจ